أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط الله المستقيم فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ขอสั่งเสียท่านทั้งหลาย และตัวผมเอง ให้มีความยำเกรงให้มีความตักวาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สร้าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นมานั้น ล้วนแล้วแต่มีเป้าหมาย อันยิ่งใหญ่ มีเหตุผลอันล้ำลึก ที่เราเอง บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะ ไปล่วงรู้ถึงเหตุผลต่างๆ ในการสร้างสรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ เราจะต้อง รู้ไว้ตรงนี้ก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมาเนี่ย พระองค์อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างขึ้นมาแบบเล่นๆแบบไร้สาระ ไร้จุดมุ่งหมาย ไร้เป้าหมาย นะครับเหมือนอย่างกับการสรรสร้าง ของบรรดามนุษย์ทั้งหลาย เพราะบางครั้งแม้ตัวเราเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นมาเนี่ยก็ลองผิดลองถูกทำเล่นๆทำเพลิดเพลินบ้าง แต่ในการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มีเป้าหมายอย่างนั้น พระองค์อัลลอฮ์ได้ยืนยันว่า คอลักัสสมาวาติวัลอัรฎบิลฮัก ตะอาลาอัมมายุชริกูน พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างชั้นฟ้า สร้าง พื้น แผ่นดิน บิลฮัก ด้วยกับ ความจริง ด้วยกับสัตย์จริง โดยมีเป้าหมาย ตะอาลาอัมมายุชริกูน พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสูงส่ง เหนือสิ่งต่างๆที่พวกคนทั้งหลาย ได้ทำชิริกได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ร็อบบะนามาคอลักตะฮาซาบาติลา ซุบฮานะกะฟะกินาอาซาบันนาร์ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังบอกว่าพระองค์นั้นน่ะมาคอลักตะฮาซาบาติลา สิ่งที่พระองค์ได้สร้างมาเนี่ยไม่ได้สร้างมาแบบไร้สาระ ซุบฮานะกะฟะกินาอาซาบันนาร์ มหาบริสุทธิ์พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอพระองค์ได้โปรดคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากการลงโทษ ของไฟนรกด้วยเถิด นี่เป็นเพียงแค่บางอายะห์ บางโองการ ที่มายืนยันให้เราได้รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์สร้างมา ไม่ได้สร้างมาเล่นๆ แต่มีเป้าหมาย ในการสรรสร้างของพระองค์ อย่างกับ เรา ผู้เป็นมนุษย์ แน่นอนว่า อัลลอฮ์สร้าง เรามาเพื่ออะไร หลายคนตั้งคำถาม แล้วก็ได้รับคำตอบ แต่บางคนเนี่ยตั้งคำถามว่าเราเกิดมาทำไมอัลลอฮ์สร้างเรามาทำไม ก็ยังหาคำตอบให้ไม่ได้ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง มนุษย์สร้างยินขึ้นมา เป้าหมายก็คือ เพื่อให้มนุษย์ให้ยินเหล่านั้น ได้ทำการอิบาดะห์ ได้ทำการ กราบไหว้ องค์อัลลอฮ์องค์เดียวต้องนอบน้อม ต้องยอมรับ ต้องเชื่อฟัง ในคำสั่งของอัลลอฮ์ ท่านพี่น้องครับ ในช่วงเวลา ที่ผ่านมานะครับใน1 ปี 2 ปีที่ผ่านมานี้ นับได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ มีโรคระบาดเกิดขึ้น นะครับเราใช้ชีวิตกันแบบ ระมัดระวัง โดยอาศัย คำสั่ง จากทางกระทรวงสาธารณสุขบ้าง จากกรมอนามัยบ้าง มีคำสั่งต่างๆให้เราทำการระมัดระวังในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เรื่องของการ ฉีดวัคซีน วันนี้หลายท่าน ได้ไปฉีดกันมา2 เข็มเข็มหนึ่งบ้าง เพื่อเป็นเกราะป้องกัน เราปฏิบัติตามคำสั่งที่เขาแนะนำมาว่าต้องล้างมือบ่อยๆต้องสวมหน้ากาก อนามัย ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม เหล่านี้เป็นคำแนะนำ เราเรียนรู้ และทุกวันนี้เราสามารถที่จะปฏิบัติกันได้อย่างเคร่งครัด บางครั้งเนี่ยนะครับขออภัยที่ต้องถอดแมสเนี่ย แมสเวลาเราจะไปไหนมาไหนเหมือนกับว่า เป็นสิ่งสำคัญถ้าไม่มีเนี่ยเหมือนจะไปไหนไม่ได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ถามว่าเป้าหมายทั้งหมดนั้นเพื่ออะไรครับที่เราปฏิบัติตามคำสั่งคำแนะนำของเขา ก็เพื่อรักษาชีวิตเพื่อความปลอดภัยทางด้านร่างกายครอบครัว รักษาสุขภาพของเรา เราปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด นี่ในเรื่องดุนยาครับ แต่ถามว่า คำถามที่สำคัญไปกว่านั้นอีกถ้าหากว่า เราเป็นมุสลิม หน้าที่ของเรา ที่เราจะต้องมีต่อคำสั่งใช้ ของศาสนาคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ เราได้เรียนรู้เราได้ศึกษา หรือเราได้ให้ความสำคัญคำสั่งของศาสนามากน้อยแค่ไหน ท่านพี่น้องครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า เรื่องคำสั่งใช้ของศาสนา ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะได้ รู้จักหน้าที่ของเรา ที่มีต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ จะได้นำเอามาปฏิบัติเพราะการปฏิบัติตามคำสั่งเหล่านี้ไม่ใช่รอดเฉพาะโรคระบาดเท่านั้นแหละครับแต่รอดทั้งในดุนยาและรอดทั้งในอาคิเราะห์ ดังนั้นเรื่องหลักในวันนี้ที่อยากจะมาย้ำเตือนท่านทั้งหลายและตัวผมเอง ก็คือว่าหน้าที่ของมุสลิมที่มีต่อคำสั่งใช้ของศาสนา คำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ บรรดาปราชญ์บรรดานักวิชาการได้รวบรวมเอาไว้เนี่ย กับหน้าที่ที่เราจะต้องมีต้องปฏิบัติต่อคำสั่งของอัลลอฮ์คำสั่งของศาสนาเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด7ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง นะครับไม่ว่า เรื่องราวเหล่านั้น จะเป็นเรื่องราวที่เป็นหลักการยึดมั่นถือมั่นหลักการปฏิบัติ อามันอิบาดะห์ เรื่องการละหมาดถือศีลอดจ่ายซะกาตการทำฮัจญ์ เรื่องภาคสังคมเรื่องมารยาท เหล่านี้ มีอยู่ในคำสั่งของศาสนาซึ่งมีอยู่ในอัลกุรอานมีอยู่ในซุนนะห์ เพราะฉะนั้นถามว่าหน้าที่ของพวกเราโดยรวม ที่มีต่อคำสั่งของศาสนานั้น ต้องทำอะไรบ้าง หน้าที่อันที่หนึ่งครับเราจะต้อง พยายามศึกษา เรียนรู้ ในเรื่องของศาสนา <coughs> เพราะถือได้ว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญ ที่จะทำให้เราได้รู้จักถึงสิ่งที่ศาสนาได้ใช้ว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่ศาสนาห้ามมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าจะถามหาหลักฐานตรงนี้มีอยู่มากมายทั้งในอัลกุรอานและในซุนนะห์ที่ส่งเสริมให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้เรื่องคำสั่งใช้ของศาสนา หนึ่งในนั้นเนี่ย ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่ามันซะละกะตอรีกอน ยัลตะมิซุฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกอนอิลัลญันนะห์ ใครก็ตามที่ออกเดินทางไปเพื่อแสวงหาวิชาความรู้ อัลลอฮ์จะให้ความสะดวกง่ายดายแก่เขาในการเข้าสวรรค์ เพราะฉะนั้นหน้าที่สำคัญอันแรก กับคำสั่งของศาสนาเราก็จะต้องพยายามที่จะศึกษาเรียนรู้ ให้ได้มากที่สุด ให้ได้ถูกต้องที่สุด ต่อมาก็คือพอเราเรียนรู้ แล้วว่า สิ่งนั้นเป็นคำสั่งของศาสนาหน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องรักสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของศาสนา และจะต้องเกลียดชังสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามของศาสนา แม้ว่าในเบื้องบางเรื่องบางราวเนี่ยเราอาจจะยังละไม่ได้ทิ้งไม่ได้ เราก็จะต้องรัก สิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ของรอซูล เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งใดก็ตามที่เป็นคำสั่งใช้ของศาสนาพี่น้องครับไม่ต้องสงสัยว่านั่นเป็นเรื่องดีทั้งหมดแล้วครับ เรื่องดีทั้งหมดและอันใดก็ตามที่ศาสนาห้าม จะเป็นฮารามจะเป็นมักรอให้ถือให้รู้ไว้ว่านั่นเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหมด ไม่ต้องสงสัย ดังนั้นเราจะต้องรักในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีดุอาอยู่บทหนึ่ง ท่านขอต่ออัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะฮุบบะกะ วะฮุบบะมันอะฮับบะกะ วะฮุบบะอามัลินยุกอริบุนีอิลาฮุบบิกะ แปลว่าโอ้อัลลอฮ์ ฉันขอความรักจากพระองค์ ขอให้ฉันได้รักผู้ที่รักพระองค์ และขอให้ฉันได้รักการงานที่จะทำให้ฉันนั้นเข้าใกล้ความรักของพระองค์ ท่านนบีมุฮัมมัดขอดุอาบทนี้เพราะฉะนั้นงานอันใดที่เป็นคำสั่งใช้ของศาสนาให้เรารัก อย่าได้ไปเกลียดชัง นะครับแม้ว่าบางเรื่องบางราวเนี่ยเราอาจจะยังปฏิบัติได้ไม่ครบ ไอ้ของที่ห้ามก็ยังเลิกไม่ได้เราอย่าได้ไปเกลียดชังครับ เพราะมันจะส่งผลต่อหลักความเชื่อ ของเรา และที่สำคัญก็คือว่า ถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใดเราเกิดไปเกลียดชังในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของศาสนา เรื่องหลักๆนี่แหละโอ้โหเกลียดแล้วเกินละหมาดมันอะไรมันเยอะแยะขนาดนี้ โควิดก็มายังจะต้องมานั่งละหมาดกันอีกไม่ต้องละหมาดเลยไม่ได้รำคาญ ไอ้ความรู้สึกแบบนี้พี่น้องครับ มันจะทำลายงานดีๆต่างๆที่เราได้กระทำเพราะอัลลอฮ์บอกว่าซาลิกะบิอันนะฮุมกะริฮูมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอะฮบะตะอามาละฮุม คนพวกนั้นเนี่ยเขาเกลียดชังสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานลงมา หมายถึงเป็นเรื่องคำสั่งของศาสนานี่เกลียดไม่ชอบ ฟะอะฮบะตะอามาละฮุม อัลลอฮ์บอกว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำลายงานดีๆอามันดีๆที่เราได้กระทำเพราะฉะนั้นต้องรักนะครับ แม้ว่าเรายังทำไม่ได้ซะทั้งหมด ยังเลิกไม่ได้ซะทั้งหมดสิ่งที่ศาสนาห้ามก็ตาม ต่อมา พอเราเรียนรู้เรามีความรัก หัวจิตหัวใจของเราก็ต้องมีความมุ่งมั่น ในอันที่จะปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ของรอซูล เพราะการที่เรามีเจตนามีเนียดมีความตั้งใจ ว่าจะทำในสิ่งที่ศาสนาใช้นั่นถือว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่หรือว่าเป็นผู้ที่มุ่งหน้าสู่ความดีแล้ว เป็นผู้ที่มีความปรารถนาที่จะทำความดี ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรารู้ว่าเรื่องใดเป็นเรื่องดีงาม เป็นเรื่องที่ส่งผลดีทั้งโลกนี้และโลกหน้าเราก็จะต้องมีความมุ่งมั่นมีการเจตนาว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ ปฏิบัติสิ่งนี้ให้ได้ ต่อมา เราก็จะต้องลงมือปฏิบัติจริง หลังจากที่เราเรียนรู้ศึกษา มีความรักมีความมุ่งมั่นก็ต้องลงมือทำด้วยเนียดอย่างเดียวยังไม่พอต้องลงมือทำจริงด้วย ในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ ของศาสนา และเวลาที่เราทำ โดยเฉพาะงานที่เป็นเรื่องของอามันอิบาดะห์ เราก็จะต้องทำด้วยกับความ บริสุทธิ์ใจ ด้วยความอิคลาส และจะต้องตั้งอยู่บนแบบอย่าง ตั้งอยู่บนความถูกต้องตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามว่าสองเงื่อนไขเนี่ยเอามาจากไหน ที่บอกว่าเวลาเราจะทำอามันอิบาดะห์ ต้องมีความอิคลาส แล้วก็ ต้องตรงตามแบบอย่างของท่านนบีเนี่ยเอามาจากไหนสองอันนี้พี่น้องมันจะแยกจากกันไม่ได้เวลาที่เราปฏิบัติอามันอิบาดะห์ บริสุทธิ์ใจอย่างเดียวมีความอิคลาสอย่างเดียว ที่เราทำนะเราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเราจะเอาผลบุญ โดยไม่ไปดูแบบอย่างของท่านนบีไอ้อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ หรือแบบอย่างเราตรงตามนบีเป๊ะเลยแต่หัวใจเราไม่มีความอิคลาสไม่มีความบริสุทธิ์ใจงานที่เราทำมันก็ล้มเหลว หลักเกณฑ์ดังกล่าวนี้อาศัยคำอธิบาย ของปราชญ์ของคนในยุคซะลาฟุสซอและห์ท่านหนึ่ง ท่านฟุฎอยอิบนุอิยาด ท่านเป็นปราชญ์ ท่านได้ให้คำอธิบายอายะห์อัลกุรอานอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่า ลิยบลูวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามาลา ที่อัลลอฮ์สร้างมนุษย์ให้เป็นให้ตายก็เพื่อที่จะมาทดสอบมาวัดกันว่าใครที่จะมีอามันดีกว่ากัน การงานดีกว่ากันคำว่าอะห์ซะนุอามาลา งานดีในที่นี้งานดีที่จะถูกตอบรับคืองานยังไง ท่านมาอธิบายบอกว่า อัคลาซุฮูวะอัสวะบุฮูสองอย่างหนึ่งต้องอิคลาสสองต้องมีความตรงตามแบบอย่างของท่านนบี ก็มีคนถามต่อไปอีก อิคลาสยังไง แล้วก็ที่ว่าตรงเนี่ยมันตรงยังไง ท่านบอกว่าท่านก็ตอบว่าอินนัลอามัลอิซากานะคอลิซันวะลัมยะกุนซอวาบันลัมยุกบัล การงานอามันอิบาดะห์ที่เราทำเนี่ยถ้าหากว่าเป็นผู้มีความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวแต่ไม่ตรงตามแบบอย่างงานนั้นลัมยุกบัลจะไม่ถูกตอบรับ วะอิซาคานะศอวาบันวะลัมยะกุนคอลิซันลัมยุกบัลฮัตตายะกูนะคอลิซันศอวาบัน ในทางกลับกันถ้าตรงตามซุนนะห์เป๊ะเลยตรงอย่างเดียวเลยแต่ไม่มีความอิคลาสงานนั้นก็ไม่ถูกตอบรับเช่นเดียวกัน จนกว่าว่าเขาจะอิคลาสจะบริสุทธิ์ใจและตรงตาม แบบอย่างของท่านนบีวัลคอลิซุมาคานะลิลลาฮ์วัศศอวาบุมาคานะอะลัสซุนนะห์ เพราะงั้นที่บอกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ใจก็คือทำอามัลอิบาดะห์ ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์หวังผลบุญจากอัลลอฮ์ และที่บอกว่าตรงก็คือตรงตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลำดับต่อมาครับ พอเราลงมือปฏิบัติมีความอิคลาส มีความ ตรงตามแบบอย่างของท่านนบีเราก็จะต้องมีการระมัดระวังตัวที่มันจะมาทำลายงานดีๆที่เราได้ทำมาเนี่ย สิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเรามีความมุ่งหวังว่าอัลลอฮ์จะตอบรับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ระมัดระวังเลยว่าอะไรที่มันจะมาทำลายมันบ้างอะไรที่มันจะมากดกัดกินอามันอิบาดะห์ที่เราทำบ้าง อันนี้ก็ อาจจะเสียเวลาเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องระมัดระวัง เรื่องอะไรบ้างล่ะเรื่องริยะ การโอ้อวด ทำตรงตามสุนนะห์ของท่านนบี นะครับ แต่เที่ยวได้ไปคุยได้ไปโชว์ได้ไปอวด จะทำซอดากอฮ์จะออกซะกาตจะเรื่องอามันอิบาดะห์มันเป็นเรื่องระหว่างเรากับอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปบอกมนุษย์ทำไม เราจะละหมาดตะฮัจญุดกลางคืนเนี่ย ไม่ต้องไปโพธนาว่าไอ้เมื่อคืนเนี่ยเขาโอ้โหละหมาดแย่เลย วันเดี๋ยวงานเขามีเดี๋ยวก็จะต้องไปซอดากอฮ์สัก 2,000 3,000 สิมันเรื่องระหว่างเรากับอัลลอฮ์ใช่ไหมล่ะ แล้วถามว่าเราจะต้องไปบอกมนุษย์ทำไม ตรงนี้แหละครับที่เป็นเรื่องริยะเป็นการโอ้อวด ทำหวังชื่อเสียง หวังเกียรติยศหวังคำเยินยอยกย่องจากผู้คนทั้งที่งานที่เราทำเป็นอิบาดะห์ที่เราทำหวังผลบุญจากอัลลอฮ์แต่เราไปโชว์มนุษย์เพราะฉะนั้นนี่แหละครับที่มันจะเป็นตัวทำลายทำให้อิบาดะห์ของเรานั้นไม่ได้รับผลบุญอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย และสุดท้ายครับย้ำเตือนท่านทั้งหลายและตัวผมเองว่า เราจะต้องมีความมั่นคง ในการที่จะยืนหยัด ในการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ ของศาสนาตราบใดที่ ชีวิตของเรายังมีอยู่ ตราบใดที่เรายังรู้จักแยกแยะผิดถูกได้ เราจะต้อง มั่นคง มุมินต้องมีความมั่นคงในการทำตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ นะครับแล้วก็ทำแบบให้มันเสมอต้นเสมอปลาย เพราะว่าเรื่องของการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์วันหนึ่งพอเราเรียนรู้เนี่ยคนรอบข้างมันมาหมดแล้วครับ ยังไปเรียนตอนไหนมาเนี่ยทำเป็นอาเลมนะแต่ก่อนกูไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้เลยนั่นคนรอบข้าง มันยังไงล่ะมันจะให้กูไปเป็นเหมือนเดิมไงเป็นคนไม่เอาไหนอย่างเดิมหรือไงล่ะ พอเป็นคนดีก็กระแนะกระแหนหรือต่อสู้กับตัวของเราเอง ว่าวันนี้เราจะเป็นคนดีเป็นคนปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ สำคัญที่สุดก็คือต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบะนาลาตุซิกกุลูบะนา บะอดะอิซฮะดัยตะนาวะฮับลานามินละดุงกะเราะห์มะฮ์อินนะกะอันตัลวะฮาบ โอ้อัลลอฮ์ โอ้พระผู้เป็นเจ้าของเราอย่าได้ทำให้หัวจิตหัวใจของเราเนี่ยมันเฉยไฉมันเอ็นเอียงหลังจากที่อัลลอฮ์ได้ให้ทางนำแก่พวกเราแล้ว ขอพระองค์ได้ โปรดประทานความเมตตาให้กับพวกเราพระองค์นั้นเป็นผู้ประทาน อันยิ่งใหญ่อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารา